เด้อพี่น้องเอ้ย ลูกห้างเขาบ่ได้ปานไหน ช่วงนี้ช่วงระมัดระวัง ต้องระมัดระวังมากเลย ช่วงเดาใจไม่ออกค่ะพี่น้องแต่ว่ายายก็ต้องเร็วกว่าเขา
เอาว่าแค่เล่นน้ำกันอยู่สิเนาะมันก็คิดกันหยอก
แมน เหมือนมันเข้าไปถือกันนั่นสิเขาก็คิดว่าเขาสิเฮ็ดกันนั่นสินะเขาก็เลยว้ายตุ้งหมดเลย ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้ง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 อะไรหรอก ระบายสีบ่ กลุ่มที่สิบเอ็ดอ๋อน่ารักแท้ วัยทอง สองขวบ หนูสองขวบแล้วค่ะ เก่งจัง เก่งจังเลย อันนี้อันนี้ไส้ลูก อันนี้ไส้มัน อันนี้ไส้หมูที่หนูชอบเนี่ย มักใส่หมูคือแม่ ยังค่าเขียว เอาไม่เข้าอ่างงกว้างอ้าว ก
ระจก
อาจก เอ้ยตีลังกาลงไปเลย หนึ่งสองสามเอ้ย เอ้ยเด้งดึง เด้งดึง เห็นไหมเห็นเด้งดึงไหมคะ ไหนไหนคุณตำรวจทำยังไงเจอตำรวจเจอทหารทำยังไง สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
พลอย
พลอยโอเพชรตลก
ครับ
อืมบัดเพชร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 ดูสวัสดีครับสวัสดีครับ อืมสวัสดีครับ มือหนึ่งพาไปอุดร อันนี้ตำรวจเพิ่นได้ตรวจด้านอยู่เห็นไหมเพิ่นตรวจรถ วันนี้ก็เปิดกระจกลง
นั่น
เออเปิดกระจกลงมาเนี่ยเพิ่นผู้พ้อยนี่เปิดย่างออกไปกันอัน พอนะ
เจียวนะ
สวัสดีครับพอนะ อืมครับวันนี้เพิ่นก็เลยมาครับจะไปไหนครับไปเที่ยว จ้าจ้า
ข้าว
โอ้กินข้าวโอ้กินข้าวได้ลูกได้ ได้ลูกได้ เอามันก็ติดกันแท้มึงนี่เดี๋ยวย้ายหาก่อน แปะเบิดเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอาค่ะ เอาค่ะกิน เอ้า โอ้ยลูกข่อยหิวข้าว ลูกข่อยหิวข้าวมื้อเช้ากินข้าวกับปลาทูยาบายปลาทูให้ พุ่นละปั่นอยู่ ละปั่นใหญ่เติบอยู่ กินข้าว ถ้าน้องเพชรอยู่กับยายพี่พลอยจะไม่มาถ้าพี่พลอยอยู่กับยายน้องเพชรจะไม่มานะคะเขาจะสลับกันนะคะ หมดยังคะ น้องเพชรจ๋า
หมดแล้ว
หมดแล้วเห็นไหม อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วหมดแล
อ้าวอ้าว้
วหมดหมด้
อ้าวหมดแล วหมดแล้วมายายจะไปป้อนน้องก่อน เอ้าน้องหายไปไหน ฮะน้องเพชรหาย น้องเพชรหายไปไหน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยน้องเพชรหาย นั่นดิ หอมกัน มาแม่น้องเพชรมานี่อ่ะพี่พลอยนั่งนี่น้องเพชรมา เพชรจ๋าเพชรอิ่มแล้วเหรอเพชรจ๋าเพชรอยู่ไหน
มา
เพชรอยู่ไหน โอ้กระตุดก็นอกระตุดก็นอกระตุดก็นออ้าวพี่พลอยหาย พี่พลอยหายพลอยไปไหนนะอ่ะอ่ะหลุดอ่ะ อืมโอ้เก่งเก่ง โอ้ยไม่อยากโดนช่วย จุ่ม อึ๊บ บางทีเขาไปถือกันเขาก็ว่ามันเขาสิเช็ดกันไม่ใช่เขาก็
จุ่มจุ่ม
ที่จริงเนี่ยมันโมแมนมันเป็นอุบัติเหตุที่เขาจับกันสองคนนั่นสินะ คือเขาต้องอยู่อยู่แยกเรื่องเบื้องนิสัยเขาว่า เขาจะเข้าหากันโดยวิธีไหน ส่วนมากที่ที่เขากัดกันนะคือย้ายบ่เห็นย้ายบ่ได้อยู่น้ำมึงสิ บางทีก็ห้างเทียก็ ห้างเทียก็กัดให้เขาเห็นเห็นอย่างเสีย ก็เลยว่ามันเป็นเป็นเขาเป็นแฝดที่แบบ เป็นผู้หญิงผู้ชายมาเกิด บ่ค่อยถือกันสิบ่ค่อยหักกันแฝดผู้ลงพ้นสิหักกัน แต่เนี่ย รักนะไม่ใช่ว่าไม่รักนะหักกันแท้พี่น้อง ย้ำย้ำมึงเศร้านี่ นอนตื่นขึ้นผู้หนึ่งตื่นขึ้นอันผู้นี้หายสิสิย่างไปตบดากัน เออแล้วก็หอมกันข่อยทายบ่ทันซื้อย้ำมึงเศร้าเขาตื่นขึ้น ห้างมือกับเพชรตื่นก้อนห้างมือกับพลอยตื่นก้อน สลับกันมือเศร้านี่คนพลอยนี่ตื่นก้อน ผู้นั้นตื่นสวยกอ ห้างมือผู้นี้ก็ตื่นสวยผู้นั้นก็ตื่นแต่เช้า
กระเป๋า
กระเป๋า
เจ็บ จัก ปุ๊บแกะปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยกระปุกกระปุกอ้ากระปุกกระปุก
ปัง
ปัง อ้าเต็ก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 เออย่าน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  ย่านนี่ ย่านปุ้งแตกดิ พี่น้องเดี๋ยวหน่อยนึง นะ ตอบไหม อ๋อ อ๋อ อิ่มยัง อิ่มยังคะ เอาอีกไหมคะ เอาอีก เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ แตกอีหลีดอกโอ้ย แตกอีหลี เฮ้ย ฝุ่นหลายๆสำหรับพี่น้อง เศร้ามีมือขึ้นมือเงี้ยขึ้นย้ายย้ายล่างหนาบ้าน โอ้โหล่าง เมื่อเศร้าเนี่ยย้ายบีล่างหนาบ้านทั้งทั้งทั้งเลย ฝุ่นกันวันนี้มือเศร้าก็ดูดฝุ่น ดูดฝุ่นออก เคียงดูด
แม่แม่แม่แมวแมวแมว
จ๋า
แมว
แมว
แมวมันเข้าไป
แมววิ่งไล่เขาเหรอ
ทิ้ง
เพชรอิ่มยังลูก
ได้
เพชรอิ่มยังลูก
แม่อิ่มแล้ว
เอาอิ่มแล้วพี่พลอยอิ่มแล้วพลอยไปกินน้ำไป
อิ่มแล้ว
พี่พลอยไปกินน้ำไป
อืม
โอ้ย คายแล้วคายแล้วน้องทำไมไม่บอกว่าหนูอิ่มล่ะลูก
อืมได้ไหม
เอามา เอานี่เอาหมูเหรอ มาเอาผ้าผืนนี้มายายไปเอาข้าวออก โอ้ มันนี่พูดอะไรสิยูดีประเด็นโนมอาร์ตไปไหนเนี่ย โนมอาร์ตจ๋า มาอยู่นี่ให้หน่อยนี่เอาผ้าผืนนี้ไปซันก็นี่ มาเป็นกรรมการให้หน่อย
ขอขอ
ขออะไรลูก
ขอ ป้า
ขอผ้าผ้าไม่ได้หรอกนี่ยายจะเอานี่ให้อะ เอาหมู เอาอยู่ตรงนี้ให้หน่อย ค่อยเอาผ้า